สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องPLOYPASค่ะ ห่างหายกันไปนานนะคะทุกคนนานๆทีเราจะมาแบบว่าลง YouTube นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาแต่งหน้าแบบสบายๆกันค่ะทุกคน look everyday เลยนะคะ ว่าแบบทุกวันนี้เราแต่งหน้าประมาณไหนแล้วก็หยิบ item ที่ใช้บ่อยนะคะ มาแนะนำให้กับทุกคนกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาตัวแรกที่ใช้นะคะ ทุกคนเราจะข้ามโซนสกินแคร์ไปก่อนนะคะ วันนี้จะใช้เป็นตัว Bobbi Brown นะคะนี้จะเป็น base นะคะ ทุกคนที่เพิ่งใช้มาได้สักพักนะคะ ทุกคนแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเวลาเราแต่งหน้านะคะ ทุกคนมีความแบบหน้าดูไม่แห้งค่ะทุกคนเติมน้ำให้ผิวแล้วแบบตกร่องน้อยมากๆ เวลาลงรองพื้นหรือ cushion อะไรเงี้ยหน้าก็ดูไม่ crack นะคะตัวนี้ก็คือช่างแต่งหน้าใช้กันเยอะมากค่ะทุกคนแทบเกือบจะหลายๆท่านเลยนะคะ ที่แบบลงให้ก่อนแต่งหน้า ต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวดีตัวเดิมของเรานะคะ ทุกคนนั่นก็คือ Pink Fat นั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นลิป matte โทนส้มนะคะเบอร์ โอ ศูนย์ สอง นะคะ ทุกคนยังใช้อยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นแบบว่าพวก corrector บ้างนะคะอันนี้ลิป matte เนาะบางทีตัวลิปอะค่ะทุกคนมันไม่ได้ทำมาสำหรับการลงที่หน้าไงบางยี่ห้อค่ะที่แบบเออสามารถทาได้ทั้งแบบตาแก้มปากเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้มาสำหรับลงหน้า คนที่แพ้ง่ายอะไรเงี้ยอาจจะไม่แนะนำนะคะทุกคนไปใช้พวกที่มันเป็นพวก corrector ดีกว่า ถ้าอยากกลบรอยนะคะ ก็ให้มันติดส้มไปเลยนะคะ item ใหม่ที่แบบได้มาก็คือพัฟของ Forward No ค่ะทุกคนอันนี้น่ารักมากเลยชอบมาก ปกติจะเห็นแต่บางๆอะทุกคนแต่เนี้ยคือหนาแบบหนาใหญ่มาก จากนั้นนะคะทุกคนคอนซีลเลอร์ของเราก็ยังใช้เอลินอร์อยู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมีสีใหม่นะคะทุกคนรอติดตามกันได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าผิวขาวกว่าเขาอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาทิ้งพิกัดไว้ให้ที่เดิมนะคะทุกคนที่ใต้แคปชั่นเลยนะคะ แล้วก็ในคอมเมนต์ด้วย สามารถไปกดได้เลย แล้วก็ลงไปเลยนะคะ tap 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 ไปเลย เนี่ยเวลาใช้พวกพับนิ้วนี้ใช่ไหมทุกคนมันก็จะเข้าแบบเข้าตามซอกตาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ บริเวณใต้ตา นี่ ก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคอนซีลเลอร์นะคะ ต่อมา cushion นะคะเขาใช้เป็น Tiny Makeup นะคะทุกคนปิดดีมากนะตัวเนี้ย แต่ว่าสีอะทุกคนเขาใช้เป็นสี Honey นะคะ อาจจะเข้มไปนิดนึงนะคะเนี่ยให้ดูออกเข้มไปหน่อย แต่ปกปิดดีมากนะทุกคน ใครที่แบบว่าอยากได้นะคะ ก็เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้เลย เนียนมากทุกคนดูเห็นไหม แล้วก็สามารถลงบริเวณรอยที่เรากบไว้ได้เลย อันนี้เขาจะไม่ได้ matte มากนะคะ ทุกคนเขาจะมีความแบบกึ่ง matte นะคะ กึ่ง matte ได้งานผิวสวยๆ คุมมันได้ดีด้วย ไม่อาจจะไม่ใช่ matte จ๋านะคะ ทุกคน แต่ว่าก็คุมมันได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ เท่าที่แบบว่าลองใช้ในชีวิตมา ปกปิดดีมากทุกคนดู จากนั้นนะคะทุกคนก็จะเป็นแป้งของ L'Oreal นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ตลับใหม่นะจ๊ะ ตลับใหม่นะจ๊ะ ชอบมากนะคะทุกคน อันนี้ตลับที่สามแล้วนะคะ ที่เราได้ใช้มานะคะ ทุกคน ส่วนพับนะคะ ไปจุ๊บพับมานะคะ อ่ะแล้วก็ เกลี่ยด้วยนะคะทุกคนอย่าให้มันเป็นก้อนนะคะเดี๋ยวหน้ามันจะแบบหนาเกินหรือว่าใครแบบว่าอยากได้บางเบาลงด้วยแปรงได้เลยนะคะทุกคนแปรงตรงปลายใช่ป่ะทุกคนเพราะเรากบรอยเนาะเราต้องเบามือนะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับไปนะคะอย่าแบบว่าอยากลงตรงไหนก็ลงนะคะไม่ได้ทุกคนต้องค่อยๆไล่ไปนะคะไม่งั้นมันจะแบบอาจจะเป็นก้อนแล้วก็เป็นคราบได้จากนั้นลงเป็นแป้ง bright นะคะทุกคนจาก Caron Beauty นะคะเราใช้เป็นสี Original นะคะทุกคนเวลาใช้ก็คือเนี่ยตบๆแล้วก็มาลงบริเวณใต้ตาหน้าก็จะดูแบบมีมิติขึ้นลงไปเลยค่ะบริเวณแบบที่เราอยากเน้นเงาจากนั้นนะคะทุกคน contour นะคะอยู่ไหนก่อน contour คืออยากให้ดูอันใหม่ไงเพราะว่าเพิ่งช็อปมาใหม่ นี่นะคะของเคที่นะคะทุกคนของพี่กระแตนะคะเขาใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะทุกคนสีสวยนะสีมีความแบบธรรมชาตินะคะอ่ะลงแล้วก็ลงไปอย่างนี้เลยนะคะทุกคนบริเวณตรงกกหูนะคะแล้วก็ไล่ลงมาไล่ลงมาอย่างนี้มาได้ประมาณนี้นะคะทุกคนคือเงาสวยมากไม่โดดไม่เด่นจนเกินไปนะคะเวลาลงตรงปานก็จิ้มจิ้มเอาค่ะทุกคนจิ้มก่อนแล้วก็ค่อยถูอย่างนี้ก็ได้เวลาที่เราจะกบรอยนะคะแบบถ้าเราไปโดนมันมากเนี่ยทุกคนมันก็มีความแบบหลุดได้นะคะ จากนั้นนะคะเป็นแปรงเป็นแปรงหัวแบบนี้นะคะทุกคนหัวตัดแบบนี้นะคะจิ้มจิ้มจิ้มลงสันด้านนี้ จิ้มจิ้มจิ้มนะคะจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ลงบริเวณปลายจมูกตวัดขึ้นมาให้มันเป็นกลมๆนี่ก็วาดลงมานิดนึงแล้วก็ ล่องปาก palette ตานะคะเราจะใช้เป็นพาร์ทนะคะ สีสวยมากเราจะใช้เป็นสีนี้นะคะทุกคนสีแบบมีความติดชมพูนิดนึงเข้าไหนก็ได้จะได้ไม่เป็นก้อนนะคะลงบริเวณกลางตาเลยแล้วก็ค่อยๆ blend ขึ้นไปนะคะทุกคนทุกคน Everyday look ก็แต่งไงก็ได้นะคะเอาที่แบบเราชอบแต่ช่วงนี้ก็คือติดโทนชมพูมากคือไปเช็คแบบ personal color มานะคะทุกคนแล้วรู้สึกว่าตัวเองเข้ากับโทนชมพูสุดๆสงสัยเราเป็นคนหวานไงลงทั้งตาบนตาล่างนะคะทุกคนจากนั้นเป็นแปรงให้ใหญ่ขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ จิ้มสีเดิมอะแล้วก็มา blend ขึ้นนะคะ blend จากจุดที่เรา ลงไว้นะคะเริ่มจากบริเวณชิดโคนนะคะทุกคนแล้วก็หมุนแปรงนั้นขึ้นไปให้มันแบบฟุ้งๆแล้วก็เอากลับมาใช้แปรงเดิมแล้วก็ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะในการลงหางตา ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะทุกคนไม่ค่อยได้มาแบบอัปเดต YouTube เลยเพราะว่าเราเปลี่ยนที่ใช่ไหมทุกคนเราย้ายที่นะคะแล้วก็มาทำเป็นสตูของตัวเองนี้ใช่ไหมสตูเราเป็นตึกสามชั้นไงทุกคนเราก็เลยเปิดร้านอาหารให้แม่เลยนะคะทุกคนชั้นล่างเหนื่อยมากเหนื่อยใช้เงินมากว่าไม่ได้การแล้วทุกคนต้องหาเงินละเดี๋ยวเปลี่ยนแปรงเป็นแปรงเล็กนะคะทุกคนแล้วก็มาใช้เป็นสีน้ำตาลนี้เลยน้ำตาลที่เราลงไปเมื่อกี้นะคะทำ dolly eye dolly ก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวก็ลองหยีตาดูค่ะทุกคนว่าแบบ dolly เราควรจะประมาณไหนนะคะก็เอาตามนั้นได้เลยจากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะมาใช้เป็น shimmer นะคะแล้วมาจิ้มบริเวณกลางตาเลยนะคะชิดโคนแล้วขึ้นไปด้านบนปุ๊บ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 เปลี่ยนสีเป็นสีขาวเลยค่ะทุกคนมาใช้ ทำ dolly ด้านล่าง ลงไปเลย นี่แล้วก็สีขาวเดิมนี่แหละทุกคนมาลง หัวตา แล้วก็แปรง contour นะคะทุกคนจิ้ม สีอ่อนๆมาลงลงหัวตาให้มีความแบบ มิติ เราข้ามตาไปก่อนค่ะทุกคนไปคิ้วกันดีกว่านะคะอ่ะส่วนคิ้วนะคะ ทุกคนเราจะใช้เป็นของ Coslook นะคะ เป็นเซตแบบนี้เลยเราเอาสีเข้มกับอ่อนนะคะ ผสมกันไปเลยนะคะ วาดตามโครงคิ้วที่เรามีฝนฝนฝนไปเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเรามี item ที่ชอบมาก ที่ปัดคิ้ว Beauty Lab ค่ะทุกคนดีมาก ดีแบบเปลี่ยนสีแบบสับคือดีมากอะทุกคนเขาใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ หน้าดู soft ลงเลยอะทุกคน อืมสวยมาก มากลับมาที่ตาเหมือนเดิมค่ะทุกคน มาเป็น Coslook นะจ๊ะสี black นะคะ จากนั้นนะคะทุกคนปัดแก้มจาก โฟร์ ยู ทู นะคะ สี เอส ศูนย์ สอง นะคะทุกคน อันนี้ใช้เป็นปัดแก้มของ Flower No นะคะทุกคนน่ารักมาก ลงไปเลยแล้วก็ลงบริเวณ หน้าแก้ม แล้วก็ใช้ของโซแกรมนะจ๊ะ สีส้ม เติมแค่ตรงนี้พอ จากนั้นนะคะทุกคนทาปากนะคะ วันนี้เราได้ trick มาใหม่จากการที่เราไปเรียนรู้มานะจ๊ะ อ่ะทุกคน Romand Lip Matte Pencil นะคะ สีเบอร์สี่นะคะ Fig Bleach นี่เขียนขอบปากไปเลยค่ะทุกคนให้ดูเกินๆเป็นการทาแบบ overline lip แล้วก็จะใช้เป็นลิป matte นะคะ ในการลงด้านในนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะใช้เป็นสีที่มันแบบเข้มหน่อยนะคะลิปกระจก โฟร์ ยู ทู นั่นเองนะคะ เบอร์ สิบห้า ลิปที่จะใช้นะคะทุกคนลิปจาก อี ทู ดี นะคะทุกคน Fixing นะคะ อันนี้เบอร์ ศูนย์ห้า นะคะทาเกยเลยค่ะทาบริเวณที่เราเขียนขอบปากไว้ สวยมาก จากนั้นนะคะทุกคนปัดมาสคาร่ากันนะคะ Gino McCray นะคะสำหรับที่ดัดขนตา อันนี้กำลังหัดตัดขนตาล่างอยู่นะคะทุกคนให้ชิดใต้ตาแล้วก็นี่ใช้มาสคาร่าแม่ลุงนะคะ อันนี้ก็คือติดทนดีนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ากันน้ำไหมแต่ขนตาคือฟูมาก มาทุกคนนี้ก็คือเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอน finish look ค่ะทุกคน ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับลุควันนี้นะคะ อันนี้คือ Everyday look แล้วก็เครื่องสำอางที่เราแบบว่าใช้อยู่ช่วงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาจนจบนะผมก็จะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ชอบลุคนี้นะคะทุกคน ใครที่ดูจนจบนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ ทุกคนอยากได้ลุคไหนและยังไงนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะ รอดูได้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย